วัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องหนูกำลังอันสิย่างไปขึ้นรถเมล์จ้ะพี่น้องสิไปโรงเรียนจ้ะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ไปเรียนหนังสือ <laughs> ย่างไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจากบ้านหนูมาป้ายรถเมล์ก็บ่ไกลจ้ะพี่น้อง แดดส่องขนาดเนาะพี่น้องเห็นอยู่บ่ มื้อนี้เรียนภาคค่ำจ้ะ เดี๋ยวนี่พี่น้องก็จะกลับกล้องให้เบิ่งจ้ะ <laughs> เอาเห็นหน้าชัดละบัดนี้ <laughs> พี่น้องก็ก็สิย่างทางม้าลายเนาะจ้ะพี่น้องนี่เป็นทางม้าลาย ทางม้าลายจ้ะ ย่างไปป้ายรถเมล์ ไปจ้ะพี่น้องนี่ก็สิฮอดแล้วจ้ะป้ายรถเมล์ มัน อยู่นี่หันเวลาเราสิไปหันพี่น้องสิมีเวหนูอ่าดาวน์โหลดแอปอัน เวลาของรถบัสน่ะจ้ะสิรู้ว่าอันรถบัสมาจักโมงเนาะจ้ะพี่น้องเราสิบ่ต้องมาท่าเวลานะจ๊ะ ถ้าเป็นวันจันทร์ฮอดศุกร์กะ อ่าวันปกตินะจ๊ะก็สิมีชั่วโมงละสองคัน ที่บ้านแถวบ้านหนูอยู่เนาะจ๊ะชั่วโมงละสองคันแต่ว่าถ้า มื้อวันหยุด ก็มีชั่วโมงละคันจ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ อยู่วันหยุดก็คือเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะก็สิมีชั่วโมงละคัน แต่วันธรรมดาก็มีชั่วโมงละสองคันเฮาสิมีหนูสิมีแอปเบิ่งว่า อ่ารถสิมาจักโมงจักโมงนะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องฮอดแล้วจ้ะป้ายรถละ จ้ะ อันนี้จ้ะพี่น้องป้ายรถเมล์ นี่มีเวลาบอกอยู่ เหลือห้านาทีพี่น้องจะเลเซอร์เหลือห้านาที เดี๋ยวจ้ะพี่น้องจะมีป้ายบอก นี่มีป้ายบอกจ้ะพี่น้อง เนี่ยรถเมล์ที่จอดนี่แหละจ้ะพี่น้องมองจอดรถเมล์ จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นรถเมล์แล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะเบิ่งวิวข้างนอกนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> จ้ะเดี๋ยวหนูกลับกล้องนะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง ลมหน่อยนึงแต่ว่าแดดดีจ้ะ นั่งเบิ่งวิวกันไปเรื่อยๆเนาะ จ้ะพี่น้อง
Næste stop. Korsvej. Zone et hundrede og tredive.
<laughs> อากาศดีๆ ต้นไม้เขียวเลยพี่น้อง หน้าซัมเมอร์ พอหน้าหนาวต้นไม้ก็ร่วงโรยแล้วก็บ่ตายนะพี่น้อง พอหน้าร้อนก็ขึ้นมาอีกจ้ะ เจ้าเฮ็ด มีถนน ก่อสร้าง สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ฮอดโรงเรียนแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ หิวข้าวจ้ะพี่น้องหนูได้อันขนมปัง ซื้อขนมปังมาจ้ะพี่น้อง เล่มมือพี่น้องก็คนยัดใส่กระเป๋า <laughs> เดี๋ยวสิกินจ้ะ ขนมปัง ไส้มีหวานหน่อยนึงจ้ะ พอดีก่อนที่มาห้องโรงเรียนหนูแวะไปซื้อข้าวเหนียวมาพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวเมื่อจ้ะ ก็เลยซื้อได้มาโลเดียว เพราะว่าอยู่ร้านเอเชียมีแค่ถุงน้อยเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวถ้าไปร้านในเมืองเนี่ยไปซื้อโลเป็นโลถุงใหญ่จ้ะ เพราะว่ามันที่ราคาถูกกว่ากัน อันนี้โลนึงจ้ะ <laughs> กินก่อนเพราะว่าพอดีแฟนเพิ่นไปเฮ็ดงานนะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยมี ก็เลยมีแต่ขายแบบนี้ก็เลยเอาแบบนี้ก่อนเนาะ มีอย่างก็กินไปจ้ะพี่น้อง แล้วกันนู่นได้อันนี้มา เคยกินจ้ะพี่น้องมันที่เป็นนิ่มๆดอก <laughs> แต่ยังบ่กินเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำค่อยเด้อ ร้อนขนาดพี่น้องค่อยใส่อันเสื้อแขนยาวมาเพราะว่าทางนอกค่อยว่ามันลมนะ เพราะว่าขากลับเดี๋ยวกลับ ตอนแรงยังยันหนาว <laughs> แต่ร้อนขนาดตอนนี้แซ่บจ้ะพี่น้อง กรอบมันๆหวานหน่อยนึง ค่อยบ่ค่อยมักหวานจ้ะกินรองท้องจนน้อยพัดเข้าเรียนจ้ะพี่น้องกัดคำใหญ่หิวข้าวพี่น้อง <laughs> เมื่อยย่าง แวะหันแวะนี่ <laughs> ขนมจีบ ข้อยก็บ่รู้เขาเจ้าเอิ้นขนมหยังบุเป็นขนมปังเหรอคือหยังหรอมันสิหวานหน่อยนึงดอก แต่มันแซ่บจ้ะ สำหรับคนบ่มักหวาน แล้วก็มีน้ำพี่น้องเอามาจากบ้านจ้ะ ขวดน้ำ ก็ออกมาจากบ้านเลย เงียบจ้ะพี่น้อง อยู่ว่าสงสัยเรียนภาคค่ำนำกะจ้ะ เงียบจ้ะห้องหนูเรียนมามื้อละสามสี่คน หมดแล้วพี่น้อง <laughs> เหลือแต่อันนี้ก็บ่กิน แต่อันนี้มีประโยชน์เลยมันคล้ายๆถั่วเอาขึ้นจังไหนบุ เป็นถั่วน้อยๆดอก เดี๋ยวค่อยสิลองเปิดอันนี้ ส่วนพี่น้องชิมเบิ่งจะอ่านเด้อ ยังบ่อิ่มคักปานใดดอก <laughs> เดี๋ยวกินอันนี้อันนึงนี่จ้ะพี่น้อง ได้จักอันนี้ ได้หกอันพี่น้อง พอจะกินอันเดียวแหละกินพอรองท้องไว้ก่อนเดี๋ยว กลับไปพัดสิกิน อย่างอื่นอีกนะจ๊ะเดี๋ยวกลับบ้านนะพี่น้องมันพี่เป็นนิ่มๆดอก นี่จ้ะ พี่น้องค่อยกลับเบิ่งอ่ะ ไม่มีไส้แบบนี้จ้ะ มันก็บ่คือไส้กัน <laughs> อันนี้ออกสีม่วง อันนี้ออกสีเหลือง <laughs> หวานจ้ะ แต่ก็แซ่บนะหวาน แต่ถ้าคน มักรสชาตินี้ โอเคเลยเพราะว่าหอมพี่น้องหอมหวาน พอแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าห้องเรียนแล้วจ้ะ จ้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้านี้ทักทายกันใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องหนูหนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย